เธอจำได้ไหมวันนี้อะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินนี่กว่ามไม่สำคัญยังจําได้ไหมที่ยิ้มในกว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจําได้ไหมเรื่องราเล็กๆแต่สุข และอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ม ขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม